บ้านแกเป็นบ้านไม้หลังใหญ่ใต้ถุนโล่งสูง ข้างบ้านเป็นคอกวัวที่มีวัวนับสิบ เรียกว่าเป็นคหบดีในหมู่บ้านนั้นเลยทีเดียว แล้ววันหนึ่งก็ได้เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดขึ้น คือญาติทั้งฝ่ายแม่และพ่อที่อยู่ต่างอำเภอได้เสียชีวิตลงพร้อมๆกัน อันว่างานนี้ผู้ใหญ่ทุกคนในบ้านต้องไปร่วมงานศพ ไม่ไปก็ไม่ได้ และถึงแม้จะอยู่ต่างอำเภอ แต่ในสมัยก่อนก็นับว่าอยู่ค่อนข้างไกล เพราะการเดินทางสัญจรนั้นลำบากมาก รถราก็หายาก ต้องติดต่อเช่าจากต่างอำเภอ รถเก่าๆ ที่บ้านก็มีอยู่เพียงคันเดียว จะไปต่างอำเภอพร้อมกันก็ไม่ได้ ไปถึงแล้วจะรีบกลับก็ไม่ได้ เพราะพวกผู้หญิงต้องไปช่วยงานครัว จัดอาหารเลี้ยงแขกเหรื่อที่มาร่วมงาน ผู้ชายก็ต้องช่วยกันต่อโลงศพ และจัดสถานที่ต่างๆ คือแต่ละคนนั้นก็ยุ่งกันไปหมด และปัญหาสำคัญก็คือ เมื่อผู้ใหญ่ไปกันหมด เด็กเล็กๆ ก็หอบหิ้วไปด้วย แล้วจะเหลือใครเฝ้าบ้านกันล่ะ ก็เหลือแต่เด็กชายสวัสดิ์คนเดียวที่ต้องอยู่โยงเฝ้าบ้าน ปัญหานี้ผู้ใหญ่ในบ้านเครียดกันมาก